นกเออ
ถึงแม้ละครเรื่องนี้ผมไม่ใช่พระเอกแต่ความรักครั้งนี้เธอก็ไม่ปฏิเสธ
Skibidi dop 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 yes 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 skip skibidi dip skibidi double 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 yes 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 yes
แขกรับเชิญเหรอ
double yes yes
เออ
Skibidi dop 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 yes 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 skip skibidi dip skibidi double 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 yes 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 double
ก็ยืนรอเธ อบน BTS ฉันไม่ได้คิดเรื่อง
yes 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 yes.
โดนคิด
Can you blow my whistle, baby?
ไม่เงย มันมาก รู้เลยว่าพี่กายเต้นตามอยู่ตอนเนี้ย พี่กายเต้นตามอยู่แน่นอน
Can you blow my whistle, baby?
พี่กายเต้นตามอยู่1,000,000%ทุกคน ใครอยากเห็นคลิปพี่กายเต้น donate มาเลย500เดี๋ยวให้พี่กายเต้นโชว์
Can you blow my whistle, baby?
Zero Two Dance ผิดมาแค่วันนี้วันเดียวค่ะวันอื่นพี่ไม่มาแล้ว เออ POV พี่กาย นี่คือพี่กายเหรอ เอ๊ะ ฉันเป็นคนดีมากๆ ดีจนโดนพี่กายชี้หน้าหลายรอบแล้ว